ราชาโชคโฉลกดีเป็นที่ยิ่ง อาทิตย์ชิงอยู่เมถุนตุลลาหู พุธอยู่สิงห์จันทร์กันยาเมษาครู พระเสาร์อยู่พฤศจิกไม่พลิกแพลง ภุมรินบินจับ ทับพฤษภ ศุกร์ตรบกรกฎาถ้าเข้มแข็ง เป็นดาวชาติราชนิยมอุดมแรง ไม่เปลี่ยนแปลงราศีมีโชคชัย ขอความสุขและความสวัสดี จงมีแด่ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆท่าน ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น ก็ถือว่าดาวพฤหัสบดี ตั้งแต่โคจรสถิตมากลุ่มลัคนาที่ตนุภพนั้น ก็ถือว่าได้รับการเอาใจใส่ ทั้งในเรื่องของกิจการการงานตำแหน่งหน้าที่ ซึ่งดาวพฤหัสบดี แฝงเรือนดาวศุกร์นั้น ชาวลัคนาราศีพฤษภบางท่าน ในเรื่องของนรลักษณ์ รูปร่างร่างกาย ความสวยความหล่อความมีเสน่ห์นั้น ก็ถือว่าเสริมความมั่นอกมั่นใจ ทั้งในเรื่องของบริวาร เพื่อนฝูงญาติมิตร ซึ่งเกณฑ์ที่ดาวพฤหัสบดีเป็นกมุตเกณฑ์กลุ่มลัคนานั้น ก็ถือว่าเป็นเมตตามหานิยม ซึ่งก็ถือว่าดาวพฤหัสบดีนั้น เป็นดาวเจ้าเรือนภพเรือนลาภะ ซึ่งก็ถือว่าโชคลาภและความสำเร็จ ในเรื่องต่างๆที่อยู่รอบตัวของเจ้าชะตานั้น ก็ถือว่าได้มาอย่างง่ายๆ ก็ถือว่ามีความฉงน และความแปลกๆไม่เป็นปกติ ทั้งคนที่เป็นผู้ใหญ่เจ้านาย หรือบริวารลูกน้อง แต่เกณฑ์ที่ดาวพฤหัสบดีกลุ่มลัค และเป็นกมุตเกณฑ์นั้น ก็ถือว่าแฝงเจ้าเรือนอริเช่นกัน ทั้งในเรื่องของการเข้าออกโรงหมอ ในเรื่องของการดูแลสุขภาพ หากท่านใดที่เป็นผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีโรคประจำตัวรุมเร้านั้น ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะต้องบริหารจัดการให้ดี เพราะดาวมฤตยูเบียนตนุรักษ์ และกลุ่มร่วมกับดาวพฤหัสบดีในภพเรือนตนุนั้น ในเรื่องของอารมณ์จิตใจและความผันแปร ก็อาจจะกระทบทั้งกายทั้งใจได้ ซึ่งตั้งแต่ดาวมฤตยูสถิตที่ภพเรือนตนุนั้น ชาวลัคนาราศีพฤษภ ดาวมฤตยูเล็งภพเรือนปัตนิ ทั้งในเรื่องของ partner คู่สัญญา หรือคู่กรณีเรื่องพิพาท ที่เกิดขึ้นระหว่างกัน และการต่อสู้หรือการแข่งขันกัน ก็อาจจะสร้างความทุกข์ใจและความร้อนใจ ให้ชาวพฤษภอยู่พอสมควร ซึ่งตั้งแต่ดาวมฤตยูมากุมลัคนานั้น ในเรื่องของอารมณ์ผันแปรแปรปรวนง่าย หรือความใจร้อน ก็ถือว่าประสบพบเจอกับชาวพฤษภอยู่พอสมควร ซึ่งตั้งแต่ดาวมฤตยูเล็งภพเรือนปัตนิ และเบียนกับดาวพฤหัสบดีนั้น ก็ต้องระวังอย่างยิ่ง ในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเล็กๆน้อยๆ ซึ่งก็อาจจะกัดเซาะบ่อนทำลายวิถีชีวิต และความไม่เป็นปกติอยู่พอสมควร ซึ่งตั้งแต่ดาวพระเสาร์ และดาวพระราหู สถิตอยู่ที่ภพเรือนกัมมะ และดาวเจ้าเรือนกัมมะสถิตที่ภพเรือนลาภะอยู่นั้น ก็ถือว่าโยกถึงลัคนาพฤษภทุกๆท่าน ซึ่งตั้งแต่ปลายปี หกหก ที่ผ่านมานั้น ในเรื่องของสังคมบริวารชื่อเสียง ตลอดจนถึงความสำเร็จในกิจการการงานนั้น ก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ซึ่งพระราหู สถิตที่ภพเรือนลาภะนี้ หากท่านใดที่มีพื้นดวงกำเนิด ซึ่งพระเสาร์และพระราหู ไม่ถึงกับเป็นธาตุคู่ศัตรูนั้น ก็ถือว่าจะปรับเปลี่ยนไปในทางทิศทางที่ดี ซึ่งพระราหูสถิตภพเรือนไหนนั้น ถือว่ามีโอกาสเปลี่ยนแปลงทั้งดีทั้งเสีย หรือมีความผันผวนในภพเรือนเรานั้นเป็นอย่างมาก ซึ่งในช่วงการเปิดศักราช ตลอดจนถึงช่วงประมาณต้นปีนั้น ดาวพระเสาร์ก็เริ่มจะย้ายและสถิตออก ที่ภพเรือนกัมมะ ไปสถิตที่ภพเรือนลาภะ ซึ่งชาวลัคนาราศีพฤษภหลายๆท่านนั้น ก็ถือว่ามีแพลน มีเค้าลางสำคัญในเรื่องของการปรับเปลี่ยนโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่ หรือการโยกย้ายถิ่นฐาน การงานอาชีพ ซึ่งก็ถือว่ามีโอกาสในเรื่องของความมั่นคง และสร้างความเป็นปึกแผ่น ในอนาคต ซึ่งทั้งงานอดิเรก งานหลักงานเสริม หรือการแสวงหาลู่ทางในกิจการการงานใหม่ๆนั้น ในช่วงประมาณปลายปีถึงต้นปีหน้านั้น ชาวลัคนาราศีพฤษภ ถือว่ามีโอกาสเปลี่ยนแปลงและปรับเปลี่ยนในบริบททิศทางในเรื่องเหล่านี้เป็นอย่างมาก และจวบจนมาถึงเดือนพฤศจิกายนนี้ ดาวพระเคราะห์ที่โคจรสถิตย้ายและมีความสำคัญ กับชาวพฤษภ ก็ทั้งดาวพระศุกร์ และดาวพระอาทิตย์นั้น ก็ถือว่าโคจรสถิตย้ายในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของโอกาส ตลอดจนถึงผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เป็นหุ้นส่วนคู่สัญญา ก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญกับชาวพฤษภหลายๆท่าน ซึ่งกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ ดาวพระอาทิตย์ ก็ถือว่าโคจรสถิตเล็งลัคนา ที่ภพเรือนปัตนิ ซึ่งก็กลุ่มร่วมกับพระเกศและดาวพระพุธ ในเรื่องของการเดินทาง การจัดการทรัพย์สินมรดก ตลอดจนถึงการสะสางปัญหาคดีความ หรือความแปรปรวนผันแปรในเพศตรงกันข้ามนั้น ก็ถือว่าต้องสะสางและแก้ไขให้จบ ภายในปลายปีนี้ ซึ่งดาวมฤตยูเล็งภพเรือนปัตนิ และมีดาวพระเคราะห์กลุ่มร่วม ในภพเรือนนี้อยู่หลายดวงนั้น ทั้งในเรื่องของผู้มีอำนาจ หลักฐานที่อยู่อาศัย หรือการบริหารคนใกล้ชิดและครอบครัวนั้น ก็ถือว่าเป็นห้วงระยะเวลาที่จะต้องจัดการแก้ปัญหา ทั้งโอกาสที่จะประสบพบเจอปัญหาอุปสรรค ทั้งคนที่อยู่ตรงกันข้าม ตลอดจนถึงเพื่อนฝูงและมิตรสหายทั้งหลายทั้งมวลนั้น ซึ่งดาวพฤหัสบดี ทำการพักองศา ก็ถือว่าจะมีผลกระทบ ในเรื่องเหล่านี้กับชาวพฤษภด้วย ซึ่งดาวพระศุกร์นั้น ก็จะโคจรสถิตย้ายในช่วงต้นเดือนธันวาคม พระศุกร์ในตำแหน่งนี้ ก็ถือว่าเล็ง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เป็นดาวคู่มิตร ซึ่งก็ถือว่าตรีโกณถึงลัคนาของท่าน ซึ่งพระอังคารนั้น ก็ถือว่าเป็นเจ้าเรือนปัตนิ ซึ่งเล็งกับดาวตนุรักษ์ ซึ่งก็ถือว่ามีพลานุภาพ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ตลอดจนถึงการผลักดันและโอกาสในเรื่องของความสำเร็จ ทั้งกิจการตำแหน่งหน้าที่ ซึ่งก็ถือว่าทำให้ชาวพฤษภนั้น ในเรื่องของการริเริ่มสร้างสรรค์ผลงาน ตลอดจนถึงแพลนในเรื่องของการเดินทางการท่องเที่ยว การศึกษาและการทำงานในต่างประเทศนั้น หากท่านใดที่ได้รับการอุปถัมภ์ การทาบทาม หรือมีสายป่านที่ยาวนั้น ก็ถือว่าจะมีโอกาสและความสำเร็จในเรื่องตรงนี้ ซึ่งดาวพระศุกร์และดาวพระอังคารถึงลัคนาของท่านนั้น ถือว่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องของความสุขความเจริญและความรุดหน้า อันจะปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของเจ้าชะตาไปในทิศทางที่ดีเป็นแน่แท้ ซึ่งในช่วงต้นเดือนธันวาคมนี้ ดาวพระเกศ ก็คือดาววิญญาณธาตุนั้น ก็จะสถิตที่ภพเรือนอริ ซึ่งพระเกศในตำแหน่งนี้ ก็ถือว่ากระตุ้นภพเรือนอริ และแฝงเรือนตนุภพ ทั้งในเรื่องของปัญหาสุขภาพ ความทุกข์ความร้อนใจ ซึ่งก็ต้องระวังในเรื่องของหนี้สิน การโจรกรรม อุปสรรคและปัญหาในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ ซึ่งพระเกศที่สถิตในภพเรือนอรินี้ ก็ต้องระวังในเรื่องของเสี้ยนหนาม การขัดแข้งขัดขา ตลอดจนถึงความริษยาอาฆาตต่างๆนั้น ก็ถือว่าพระเกศกระตุ้นภพเรือนนี้ได้เป็นอย่างดี ซึ่งดาวที่โคจรสถิตพักองศามาตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนนั้น ก็ถือว่าเป็นดาวมฤตยู ดาวมฤตยูนั้น ก็ถือว่าพักองศามาได้ประมาณ สองสาม เดือนแล้วนั้น ซึ่งโคจรสถิตในภพเรือนวินาศ และเป็นลัคนาดวงเมืองและดวงโลกเช่นกัน ซึ่งในภพเรือนวินาศนี้ ก็ถือว่าในเรื่องของความลึกลับความซับซ้อน ตลอดจนถึงศัตรูแปลกๆ ที่มาในรูปแบบของการพลัดพราก การข่มเหง ตลอดจนถึงสิ่งที่ผิดกฎหมายสิ่งซ่อนเร้น หรือบริบทและวิถีที่มาในความช่อฉนนั้น ชาวลัคนาราศีพฤษภก็ต้องมีความระมัดระวังภัย ซึ่งอาจจะเป็นเหตุและปัจจัย และถอนกำลังในการดำเนินวิถีชีวิตเป็นอย่างมาก ซึ่งตั้งแต่ดาวพฤหัสบดีพักองศานั้น ก็ถือว่าอ่อนกำลังลงไปมาก ทั้งในเรื่องของโชค หรือสิ่งที่ขวางหูขวางตาเจ้าชะตา ก็ต้องขจัดเสียให้มารายสิ้น เพราะตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมนั้น ดาวพระอังคารก็ถือว่าพักองศาประมาณ เจ็ดสิบแปด วัน ประมาณต้นเดือนธันวาคม ถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านั้น ดาวพระอังคารก็ถือว่าโคจรวิปริต ซึ่งดาวพฤหัสบดีและดาวมฤตยู ตลอดจนถึงดาวพุธนั้น ก็ถือว่าโคจรวิปริตพักองศากันทั้งนั้น ก็ถือว่าในเรื่องของการบริหารกิจการครอบครัว การดูแลลูกหลานญาติมิตร ก็ถือว่ามีความยุ่งยาก และมีความวุ่นวายในเรื่องเหล่านี้อยู่พอสมควร ซึ่งก็จะกระทบในเรื่องของการติดต่อการเดินทาง การทำธุรกรรมต่างๆ ซึ่งในช่วงปลายปีนี้ ชาวพฤษภหลายๆท่าน ก็ต้องมีสมาธิมีจิตใจที่มีความนิ่ง ซึ่งดาวพุธนั้นก็จะเล็งลัคนาไปถึงต้นปีหน้า ในเรื่องของการใช้จ่ายทรัพย์สิน การบริหารกิจการการเงิน ตลอดจนถึงเกณฑ์และโอกาสในเรื่องของการแบ่งปันทรัพย์สิน การจัดสรรผลประโยชน์กำไรนั้น ก็ถือว่ามีโอกาสในช่วงปลายปีนี้ และดาวพระอาทิตย์นั้น ก็จะโคจรสถิตย้ายที่ภพเรือนมรณะ พระอาทิตย์ในตำแหน่งนี้ ก็ถือว่ามีมาตรฐานเป็นเทวีโชค ก็ถือว่ามีความเกี่ยวพันกับคนใกล้ชิดเครือญาติ ตลอดจนถึงที่อยู่ที่อาศัย ซึ่งก็แฝงเรือนของดาวพฤหัสบดี และสถิตในภพเรือนทุสถานภพนั้น ในเรื่องของความห่างไกลความห่างเหิน การติดต่อการแก้ปัญหาในเรื่องของครอบครัวคนรัก ซึ่งก็ถือว่ามีโอกาสในเรื่องของการซ่อมการเสริม การสร้างการรีโนเวท ตลอดจนถึงการบริหารการจัดการ ความไข้ ความเจ็บป่วย อุปสรรคและปัญหาของญาติมิตร ลูกหลานบริวารของตน ซึ่งชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น ตั้งแต่ดาวพฤหัสบดีพักองศา และดาวพระอังคารก็พักองศาโคจรวิปริตด้วยกันนั้น ในเรื่องของคนใกล้ชิด การจัดการหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาคนที่เป็น partner นั้น ก็ถือว่าในช่วงปลายปีจนถึงต้นปีหน้านั้น ก็ถือว่ามีเรื่องให้จะต้องสารวนแก้ไข ผูกรัดพันธนาการอยู่เรื่อยๆ และดาวศุกร์นั้น ก็จะโคจรสถิตที่ภพเรือนกัมมะ กลุ่มร่วมกับดาวพระเสาร์ พระศุกร์ในตำแหน่งนี้ ก็ถือว่ามีมาตรฐานเป็นปัสสาวะอุดมเกณฑ์ ซึ่งก็ถือว่ากำลังจะขึ้นเป็นอุด ก็คืออุจจาวิราช ในตำแหน่งที่พระเสาร์สถิตในภพเรือนกัมมะ และเป็นมูลเกษตรนั้น ก็ถือว่าเป็นห้วงระยะเวลาที่ชาวพฤษภ ทั้งในเรื่องของกิจการการปรับเปลี่ยนโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่ ซึ่งชาวพฤษภบางท่านนั้น ก็ถือว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของการได้รับสัญญาใหม่ การจบสิ้นกับสัญญาเก่า ก็ถือว่าเป็นห้วงระยะเวลา ในเรื่องของการวิ่งเต้น การเดินทาง การศึกษา ตลอดจนถึงการเรียนและการสอบ เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายและความสำเร็จนั้น ก็ถือว่าเป็นห้วงระยะเวลาที่จะอยู่ไม่ติดที่ ซึ่งเกณฑ์ที่ดาวพระเสาร์และดาวพระราหูกำลังจะสถิตย้ายในภพเรือนต่างๆในปีหน้านั้น ในเรื่องของสังคมมิตรสหาย ตลอดจนถึงเจ้านายผู้บังคับบัญชานั้น ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะเปลี่ยนมือ ผลัดเปลี่ยนความสัมพันธ์ ความใกล้ชิด ซึ่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น ดาวพระราหู โคจรสถิตเป็นเกษตราธิบดีที่ภพเรือนกัมมะ ถือว่าในรอบ สิบแปด ปี ที่ดาวพระราหูจะโคจรสถิตครบวงรอบมาเป็นเกษตราธิบดีที่ภพเรือนกัมมะ ตลอดจนถึงดาวพฤหัสบดีนั้น ก็จะสถิตที่ภพเรือนกดุมภะ ถือว่ามีการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลง ทั้งในเรื่องของรายได้ การได้รับผลประโยชน์ การจัดสรรบริบทวิถีในชีวิต ทั้งในรูปแบบของอสังหา ถิ่นฐานที่อยู่อาศัย ซึ่งชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น ดาวพระเสาร์ก็จะสถิตโคจรที่ภพเรือนลาภะ ถือว่าโยกหลังถึงลัคนาของชาวพฤษภทุกๆท่าน ถือว่าปีหน้านั้น ในเรื่องของแผน และการวางแผนนั้น ก็ถือว่าจะมีระเบียบและขั้นตอน และการจัดสรรการดำเนินวิถีชีวิต มากกว่าปีนี้เป็นอย่างมาก ซึ่งก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น จงผ่านพ้นอุปสรรค และปัญหาที่ไม่ดีในปีนี้ไปให้ได้ ซึ่งการอัดคลิปของกระผมในเทปนี้นั้น ก็ถือว่าจะเป็นเทปสุดท้ายของปี หกเจ็ด ซึ่งในคลิปหน้านั้น ก็จะเป็นการบรรยายและตรวจดาวพระเคราะห์ ในวิถีการดำเนินในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งหมด ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น จงตั้งใจที่จะได้รับการอธิบาย และการสาธยายในคลิปหน้า ท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดนั้น ก็ขอให้สมหวังสมความมุ่งมา่ตามความปรารถนาทุกๆประการ และขอให้รอดพ้นจากอุปัทวะอันตรายทั้งหลายทั้งมวล ทั้งในเรื่องของการเดินทาง การผจญภัยในที่ต่างๆ ก็ขอให้ประสบแต่ความสวัสดิภาพ ทั้งในเรื่องของการท่องเที่ยว การฉลองปีใหม่ ตลอดจนถึงได้รับความสุข และความสำเร็จ และความเกษมเปรมปรีในการเปิดศักราช และการปิดศักราชลงของปี หกเจ็ด ก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆ ตลอดจนถึงอวยพรอวยชัย ให้ชาวพฤษภทุกๆท่านนั้น จงก่อเกิดแต่ประสิทธิโชค ประสิทธิชัย และประสิทธิผล ซึ่งจะก่อเกิดให้ท่านนั้น สร้างเสริมและก่อเกิดคุณูปการในชีวิต ซึ่งปี หกแปด นั้นก็ถือว่าเป็นปีที่ดีของชาวพฤษภ ก็ขอให้ชาวพฤษภทุกๆท่านนั้น จงมีแต่ความโชคดี ทั้งปลายปีนี้และต้นปีหน้า สวัสดีครับ